สวัสดีค่ะมาพบกันอีกกับรายการภาษาจีนสนุกกว่าที่คิด วันนี้บทที่ 7 ที่เราจะมาเรียนกันก็คือ การส่งพัสดุนั่นเองค่ะ大家好，欢迎大家进入趣味泰文节目。今天的第7课是寄包裹。首先我们去看一看记记词汇。เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปจำคำศัพท์ทั้ง 10 คำกันก่อนดีกว่านะคะ ไปกันเลยคำศัพท์คำแรก สิ้น สิ้น จดหมาย จดหมาย คำศัพท์คำที่สองเหวินเจี้ยนเหวินเจี้ยน เอกสาร เอกสาร คำศัพท์คำที่สามเป้า เป้า ห่อ ห่อ คำศัพท์คำที่สี่เป้ากัว เป้ากัว พัสดุ พัสดุ คำศัพท์คำที่ห้า身份证身份证บัตรประชาชน บัตรประชาชน คำศัพท์คำที่หก护照护照พาสปอร์ต พาสปอร์ต คำศัพท์คำที่เจ็ด收件人发件人收件人发件人ผู้รับ ผู้ส่ง ผู้รับ ผู้ส่ง ต่อไปคำที่แปด姓名姓名ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุล ต่อไปคำที่9นะคะ地址地址ที่อยู่ ที่อยู่ ต่อไปคำที่10คำสุดท้ายก็คือคำว่าหมาฝานหมาฝาน แปลว่า รบกวน รบกวน ต่อไปเราจะไปฟังบทสนทนาตัวอย่างง่ายๆ ที่เราสามารถจำได้ไม่ยากกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ下一个我们去看对话吧。去去去。你好，我要寄包裹，里面有5本书和一封信。สวัสดีครับ ผมจะส่งพัสดุครับ ข้างในมีหนังสือ5เล่มกับจดหมาย1ซองครับ好的，请给我您的身份证或护照。โอเคค่ะ ขอบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตด้วยนะคะ你帮我包一下可以吗？ช่วยห่อให้หน่อยได้ไหมครับ可以的，麻烦您在这边写上姓名和地址。ได้ค่ะ เดี๋ยวรบกวนเขียนชื่อนามสกุลและที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ好了，请问多少钱？เสร็จแล้วครับ เท่าไหร่ครับ 100泰铢 100 บาทค่ะ 给给 นี่ครับ นี่ครับ谢谢您欢迎下次再来ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ บทสนทนาจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าคุณอยากจะรู้ว่าตอนต่อไปเป็นเรื่องไหน ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง Flash Community ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ